นี่น้องหยุดหล่อเกินไปแล้วลูก หืม ว้า ที่แอคท่าให้ถ่ายเนี่ยหืม สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าห้าร้อยคนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำวันนี้มีลูกชายมาอีกหนึ่งคนนะฮะแนะนำ <laughs> ปุ๋ยอยู่กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวขออนุญาต กำลังง่วงเลยอาหยอยอาหยอยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอาหยอยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเขาหน่อยครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของพ่อโย่งแล้วก็ลูกหยุดนะครับวันนี้พ่อโย่งก็ลูกหยุดก็มาตามสัญญาวันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกอีกครั้งหนึ่ง ที่ พ่อโย่งมากับลูกหยุดนะครับ นี่แล้วก็เป็นไลฟ์ครั้งแรกของส้มหยุดด้วยนะครับอาจจะเคยเห็นส้มหยุดในเพจพ่อโย่งอาจจะเคยเห็นส้มหยุดในเพจ ส้มหยุดแมวตอม่อลูกพ่อโย่งนะครับหรือใน ไอ จี ของส้มหยุดเป็นภาพนิ่งมั่งเป็นวิดีโอบ้างวันนี้เป็นไลฟ์เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะโอเค ก็ใครที่เป็นแฟนคลับส้มหยุดนะครับแล้วก็ยัง อยากติดตามส้มหยุดในอีกช่องทางหนึ่งนะครับตอนนี้พ่อโย่งแม่ก้อยนะครับทำ YouTube นะครับ YouTube นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ YouTube นะครับ YouTube นะครับ ช่องชื่อว่าโย่งก้อย Family นั่นเองนะครับก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับก็ ตอนนี้ลงไปสองคลิปแล้วแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เนี้ยจะมีคลิปที่แนะนำตัวส้มหยุดด้วยนะครับเป็น คิว แอนด์ เอ เป็นตอบคำถาม สำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับก็แนะนำส้มหยุดว่าเอ๊ะส้มหยุดมายังไงเจอกันได้ยังไงนิสัยเป็นยังไงแล้วก็จะมีมีคลิปลับของส้มหยุดด้วยแล้วก็จะมาพูดเรื่อง ลูกของผมด้วยว่า เป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็ตอนมีคนมีคนถามมาว่าเอ๊ะส้มหยุดเนี่ยพอรู้ว่า คุณแม่ก้อยมีน้องเนี่ย ส้มหยุดรู้สึกยังไง มีปฏิกิริยายังไงอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวจะไป ออนกันในวันจันทร์ในช่อง YouTube โย่งก้อย Family นะครับ ที่บ้านของส้มหยุดเนี่ย มีพี่ๆทั้งหมดกี่คนกี่ตัว ชื่ออะไรโอ้โหเหนียงลูกเอ้ย ส้มหยุด ส้มหยุดเหนียงเยอะมากเลยลูก ดูดิ สวัสดีครับนี่คือพ่อโยงลูกหยุดนะครับ ผมโย่งอาร์มแชร์นะครับแล้วก็ส้มหยุดครับ วันนี้เราสองคนพ่อลูกนะครับมาทำภารกิจกันนะครับนั่นก็คือการทำความสะอาดพี่หิวของเรานั่นเองพี่หิวคือใครพี่หิวคือนี่เลยครับ รถบ้านของผมนะครับที่ผมเอาไว้ใช้ทำอาหาร แล้วก็เอาไว้พักผ่อน และที่สำคัญก็คือเอาไว้ทำรายการวันที่ฉันหิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปย้อนความทรงจำกันนิดนึงครับผม วันที่ฉันหิวนะครับจะมาทำอาหารสุดพิเศษให้แขกรับเชิญสุดพิเศษของผมนะครับ
โอ้นี่คืออะไรครับพี่ โอ้ พี่พ่อผม
เสร็จเรียบร้อยนะ
เปิดตู้เย็นออกมา ล้มเลย
ทำไมอ่ะ
เจอซุปไก่สกัด
เป็นไงกับรสชาติหวานเปรี้ยวนิดๆนะครับ
หนูกดดันแล้วเนี่ยตอนนี้
โอ้ยสวยงามสวยงาม ว้าว
เธอมาเฉพาะคนที่พี่ชอบเท่านั้น
ใช่เป็นเทปแรกที่เชิญคนที่ไม่ชอบมา
ก็ จริงเหรอฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากกลับแล้ว
ตอนนี้นะครับรายการวันที่ฉันหิวนะครับก็กำลังจะทำซีซั่นสองกันและแน่นอนนะครับวันนี้ก็ จะมาทำความสะอาดพี่หิวกันนะครับซึ่งผมมีผู้ช่วยมือหนึ่งของผมนี่ ไม่รู้ว่าจะช่วยให้งานเสร็จเร็วหรือว่าจะช่วยให้งานเยอะกว่าเดิมนะครับเอาเป็นว่าไปลุยกันเลยดีกว่างานนี้หนักแน่นอนไป โอ้โห เนี่ยนะฮะสองปีกว่าผ่านไปนะครับมีสภาพดีกว่าที่คิดแต่ก็โซมมากทำความสะอาดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเปิดหน้าต่างก่อนหน้าต่างเลย โอ เค นี่นะเบาะเนี่ยได้รับแขกมาแล้วเกือบทั่วฟ้าเมืองไทยนะน้องวีวิลเลตครับผม เออสแตมอภิวัฒน์ครับผม
สวัสดีครับ
เอสิงโตนำโชคครับเอ
เออ
ปิ้งไก่ในตำนาน พิงมาทอน จัส
ครับครับผมครับอยู่กับพี่เนี่ยผมต้องเรียกแท็กซี่ศูนย์รอแล้วเหมือนแกล้งอะเราอะ
แต่ก่อนที่เขาจะมาในซีซั่นสองเลยก่อนมันต้องสะอาดกว่านี้ฮะเดี๋ยวเราซ่อมตู้เย็นก่อนเพราะว่าเราจะเอาเครื่องดื่มเย็นๆมาแช่นะฮะ งานเสร็จไม่ทันแล้วต้องหยุดช่วยพ่อหน่อยนะลูก เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยมากเลย นี่หนักกว่าที่คิดนะงั้นขออนุญาตพักจิบอะไรเย็นๆนิดนึงนะครับนี่เลยวันนี้ ผมเลือกอันนี้ครับ เนสกาแฟ Cold Brew นะครับแช่เย็นฉ่ำๆเลยเป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดในการดื่มกาแฟ cold brew หรือกาแฟ cold brew นี่คือกาแฟสกัดเย็นเนสกาแฟ Cold Brew เนี่ยก็เป็นกาแฟสกัดเย็นพร้อมดื่มนะครับเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นี่เลยเขามีสองรสนะครับมีรส craft latte แล้วก็มีรส pure black นะครับ craft latte ก็จะใส่นมซึ่งนมก็จะมาจากนิวซีแลนด์ด้วยเม็ดกาแฟเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกติดื่มกาแฟกันเนี่ยเขาเรียกกาแฟสกัดร้อนใช่ไหมฮะเราก็จะเอากาแฟเนี่ยไปผ่านน้ำร้อนแต่ว่า cold brew เนี่ยเอากาแฟไป brew กับน้ำเย็นนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมก็เคยทำกว่าจะได้กินเนี่ยคือนานมากเลยนะพอมีเนสกาแฟ cold brew พร้อมดื่มขึ้นมาก็สะดวกมากจริงๆนะครับมันนุ่มมันหอมตัว body ของเขามันจะมีความเคลียร์สดชื่นซึ่งเราจะได้รสชาติแบบนี้มาในกาแฟ cold brew และที่สำคัญที่ เซเว่นอีเลฟเว่น มีทุกสาขาเลยตอนนี้นะครับราคาแค่สามสิบเก้าบาทนะครับ พักพอละผมรู้สึกว่างานตอนนี้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีคนกินแรงผมอยู่ อู้เหรอ อู้เหรอลูก โอเคครับสำหรับวันนี้ภารกิจของพ่อโย่งลูกหยุดก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับในการซ่อมรถบ้านหรือว่าซ่อมพี่หิวนั่นเองนะครับวันนี้สุดยอดมากส้มหยุดเป็นผู้ช่วยที่ดีมากนะครับช่วยเช็ดกระจกว่าตอนนี้พร้อมแล้วสะอาดเรียบร้อยนะครับและอุปกรณ์ต่างๆใช้ได้ดีนะครับด้วยความร่วมมือของ ผู้ช่วยคนเก่งคนนี้นะครับ เรามาติดตามกันนะครับว่าแขกรับเชิญคนแรกของรายการวันที่จันหิวในซีซั่นสองผมจะเป็นใครนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมกันนะครับพ่อโย่งลูกหยุดขอลาไปก่อนนะครับวันนี้แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะจ๊ะ สวัสดีพี่ๆเขาหน่อยลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้จะเปลี่ยนข้างปกติเราเอาหัวนอนใช่ไหมน้องนอน เปลี่ยนข้าง ชอบไหมลูก อืม โอเคนะครับคุณแม่ แต่อย่างนี้พ่อไม่เห็นว่ามันดำหายดำยังนะ เปลี่ยนอีกด้านเลยดีกว่าอีกด้านดีกว่า เนี่ยเช็ดตัวเสร็จแล้วนะอยู่ก็จะชอบเล่นโยคะ อือ ขายืดเหยียด คลายกล้ามเนื้อ ชอบมาก ยาว อืมอันนี้ ขาขาขานี่เลย อือเหยียดคลายกล้าม ตัวยาวมากลูก